หลังจากที่ว่าหนูท้องขาวเข้ากรงแล้วตัวมันเล็กฝากรงผมมันออกไปได้ท่านผู้ชมแล้วมันหันมามองอะไรลั่นโปเปวะท่านผู้ชมเนี่ย <laughs> เอาแล้วตรงเนี้ยท่านผู้ชมมันมีอยู่สองตัวมาไล่กัดกันซะเลยท่านผู้ชมเอาช่างกันเลยเอานี่เลยท่านผู้ชมกับเหล็กชุดโมแซนเลสช่างสายล่าเหยื่อขี้ตายท่านผู้ชมฉีดน้ำหอมเข้าไปท่านผู้ชมใส่ไว้ที่เดิมเลยท่านผู้ชมดูซิมันจะมากันไหมท่านผู้ชมเนี่ยเอาเอาเอาเป็นไงท่านผู้ชมเออมันมาแล้วท่านผู้ชมแล้วมันโดดมาเลยท่านผู้ชมเป็นไงตรงขี้ใต้เป๊ะเลยท่านผู้ชมเต็มเครื่องท่านผู้ชมนะเสร็จเลยท่านผู้ชม <laughs> ไวจัดท่านผู้ชมครับเสร็จท่านผู้ชมไปดูตอนเช้าผมไปฮะโดนนะครับผมเรียบร้อยนะท่านผู้ชมแหมตัวที่สองแล้วครับผมนะ ยังมีตัวใหญ่อีกไหมท่านผู้ชมนะเสร็จกับเหล็กชุดโมสแตนเลสนะท่านผู้ชมนี่ครับมาเต็มเครื่องเลยท่านผู้ชมอ่ะเป็นไงท่านผู้ชมเนี่ยวันนี้หนูทองขาวนะครับผมเนี่ยอ้าวโอเคตัวที่สองนะครับผมนะครับแหมเป็นหนูทองขาวผมที่เราเห็นกันนะฮะยังมีอีกตัวหนึ่งท่านผู้ชมเดี๋ยวช่างจะลองตามดูท่านผู้ชมจะมีกันอีกไหมท่านผู้ชมอ้าวโอเคท่านผู้ชมสนใจนะครับผมนะฮะกับเหล็กชุดโมสแตนเลสช่างสายล่าน้ำหอมช่างสายล่าเหยื่อขี้ใต้ช่างสายล่าสนใจทักแชทเพจช่างสายล่าได้เลยครับผมสวัสดีครับ